โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า คือช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนในโลกเทคกันนะ โดยเฉพาะถ้าพูดถึงเรื่อง A I เนี่ย เราจะได้ยินชื่อนี้ตลอดเลย CrowdStrike หรือ CRWD คำถามใหญ่ ๆ ของการเจาะลึกวันนี้ก็คือเอ่อบริษัทนี้เขาทำอะไรกันแน่ แล้วทำไมถึงถึงถูกมองว่าเป็นผู้นำในสงครามไซเบอร์ยุคใหม่เลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้กัน คือถ้าพูดถึงความปลอดภัยไซเบอร์นะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงโปรแกรมแอนตี้ไวรัสที่อยู่ในคอมเรา เหมือนเหมือนยามเฝ้าประตู รอให้มีคนมางัดแงะก่อนแล้วค่อยเตือน แต่ดูเหมือนว่าวิธีคิดของ CrowdStrike จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เขาเปลี่ยนวิธีคิดไปหมดเลย ตัวผลิตภัณฑ์หลักของเขาที่ชื่อ Falcon Platform เนี่ยนะคะ มันไม่ได้รอให้เกิดเรื่องก่อน แต่มันเป็นการป้องกันเชิงรุก หัวใจของมันเลยก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Threat Graph ค่ะ อืม ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันคือระบบประสาทส่วนกลางของอินเทอร์เน็ต พอมีลูกค้าคนหนึ่งในบราซิลโดนโจมตีด้วยไวรัสแบบใหม่ปุ๊บ ระบบนี้มันจะเรียนรู้ทันทีเลย แล้วลูกค้าอีกคนในญี่ปุ่นก็จะได้รับการป้องกันจากไวรัสตัวเดียวกัน ภายในแบบว่าเสี้ยววินาทีเลยค่ะ
โห
โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มันเป็นการใช้ข้อมูลจากทั่วโลก มาปกป้องทุกคนพร้อมกันแบบ real time
ภาพชัดมากเลยครับ คือไม่ใช่แค่ยามเฝ้าบ้านใครบ้านมัน แต่เป็นเอ่อเครือข่ายที่เรียนรู้ร่วมกัน งั้นก็แปลว่าลูกค้าต้องจ่ายเป็น subscription ใช่ไหมครับ เพื่อให้มันป้องกันตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ ต้องเป็น subscription model
แล้วโมเดลธุรกิจแบบนี้ในมุมของนักลงทุนล่ะครับ มันน่าสนใจยังไง
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าคือรายได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ ประมาณ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันมาจาก subscription นี่แหละ ซึ่งเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นซ้ำๆมันทำให้บริษัทคาดการณ์รายรับได้แม่นยำมากแล้วก็มั่นคงด้วย แล้วในฐานะที่มันเป็นหุ้นเติบโตหรือ growth stock อะค่ะ เขาจะไม่จ่ายเงินปันผล แต่จะเอาเงินทั้งหมดกลับไปลงทุนซ้ำใน อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็การตลาดเพื่อให้โตเร็วที่สุด
พอพูดถึงการขยายอาณาจักรก็ต้องพูดถึงผู้นำ เรื่องราวของ ซี อี โอ อย่าง George Kurtz ก็น่าสนใจมาก เขาไม่ใช่แค่นักบริหาร แต่เหมือนเป็น
เป็นกูรูตัวจริงเลยค่ะ
ครับครับ เดี๋ยวนะครับ การที่ ซี อี โอ เป็นกูรูตัวจริงเนี่ย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ คือในโลก Big Tech เราก็เห็นบ่อยๆ ว่านักบริหารเก่งๆ ก็พาบริษัทไปได้ ทำไมในเคสของ Cybersecurity มันถึงต่างออกไป
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือในธุรกิจอื่นความสามารถในการบริหารอย่างเดียวอาจจะพอ แต่ในโลกความปลอดภัยไซเบอร์ที่เดิมพันมันสูงมาก ความน่าเชื่อถือคือทุกอย่างเลย การมีผู้ก่อตั้งที่เป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดในวงการคุมเกมเอง มันสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ ได้แบบที่ อืม นักบริหารทั่วไปทำไม่ได้ แล้วความเชื่อมั่นนั้นมันก็สะท้อนออกมาในสถานะการเงินของเขาเลยนะคะ คือบริษัทเทคที่โตเร็วเจ้าอื่นอาจจะมีหนี้เยอะ แต่ CrowdStrike มีเงินสดเป็นพันล้านเหรียญ ไม่สิ ต้องบอกว่าหลายพันล้านเลยค่ะ แล้วก็มีหนี้น้อยมาก นี่มันไม่ใช่แค่ความมั่นคงนะคะ แต่มันคืออาวุธ
อาวุธ
ค่ะ ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี เขาสามารถไปซื้อคู่แข่งที่กำลังลำบากได้ หรือลงทุน อาร์ แอนด์ ดี หนักกว่าเดิม ในขณะที่คนอื่นต้องรัดเข็มขัด
เข้าใจเลยครับ คือมีทั้งเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า โมเดลธุรกิจแข็งแกร่ง ผู้นำที่น่าเชื่อถือสุดๆ งั้นมองไปข้างหน้ากันบ้าง อะไรคือปัจจัยที่จะขับเคลื่อนพวกเขาต่อไปและความเสี่ยงล่ะครับ อะไรที่น่ากังวลที่สุด
ถ้าเป็นปัจจัยหนุนหรือ The Bull Case นะคะ มันจะผูกอยู่กับสาม Mega Trend ใหญ่ที่ไม่มีวันย้อนกลับ ก็คือ Digital Transformation Work from Anywhere แล้วก็ภัยคุกคามที่มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ เพราะใช้ AI พูดง่ายๆ ก็คือตราบใดที่โลกยังเป็นแบบนี้ CrowdStrike ก็ยังขายของได้เรื่อยๆ ค่ะ
แล้วด้านมืดหรือ the bear case ล่ะครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขานอนไม่หลับได้เลย
คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดค่ะ และไม่ใช่ใครที่ไหนเลย แต่เป็นยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft
Microsoft เหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาใช้กลยุทธ์มัดรวมหรือ Bundle เอาแพลตฟอร์ม Defender ของตัวเองใส่เข้าไปในแพ็กเกจ Microsoft สามร้อยหกสิบ ซึ่งองค์กรส่วนใหญ่ก็ใช้อยู่แล้ว มันเลยเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธยากมาก อีกปัจจัยก็คือมูลค่าหุ้นหรือ valuation ที่มันสูงมาก คือราคาหุ้นตอนนี้มันสะท้อนความคาดหวังว่าบริษัทจะโตแบบ โอ้โห ไร้เทียมทาน ถ้าการเติบโตชะลอลงแค่นิดเดียว แม้จะยังสูงอยู่ก็อาจจะโดนเทขายหนักได้เหมือนกัน
โอเค พอจะเห็นภาพรวมของสงครามครั้งนี้แล้ว สรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ก็คือ หนึ่ง. CrowdStrike ไม่ใช่แอนติไวรัสธรรมดา แต่เป็นเครือข่ายป้องกันภัยอัจฉริยะที่ใช้ AI และ Cloud สอง. พวกเขามีโมเดลธุรกิจแบบ Subscription ที่มั่นคง แล้วก็มีเงินสดเป็นอาวุธสำคัญ และ สาม. อนาคตดูสดใส เพราะเกาะไปกับ Megatrend แต่ก็ต้องเจอกับศึกหนักจาก Microsoft แล้วก็แรงกดดันจากตลาดด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะคะว่า เมื่อสงครามไซเบอร์มันขับเคลื่อนด้วย AI ทั้งฝ่ายรุกและฝ่ายรับ แล้วยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft ก็ลงมาในสนามนี้เต็มตัว คำถามก็คือ ในอนาคตชัยชนะจะขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่ฉลาดที่สุด หรือจะขึ้นอยู่กับระบบนิเวศทางธุรกิจหรือ Ecosystem ที่ใหญ่และครอบคลุมที่สุดกันแน่คะ